ตอนนี้เราก็กำลังจะไปลุยงานกันต่อจ้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ตรงนี้เราก็อยู่ตรงบริเวณที่เราได้ตัดหญ้าเอาไว้ ตรงนี้เราตัดหญ้าทิ้งไว้ประมาณสองวันละ เมื่อวานเราก็มากลับหญ้านะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ดู เครื่องจักรกลมๆอันนี้ก็เป็นเครื่องจักรสำหรับเกลี่ยหญ้าจ้ะ หญ้าที่เราได้ ผึ่งเอาไว้ แล้วกลับด้านแล้วเอาไว้แล้วนะ หนึ่งรอบ อันนี้ก็มา เกลี่ยให้มัน เข้าๆกันให้เป็นแถว เพราะว่ามันจะต้องเอาเข้าเครื่อง เครื่องอัด ช่วงนี้ทั้งอาทิตย์เลย german อากาศค่อนข้างจะร้อน ร้อนถึง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เลย เราก็เลยรีบเลยจ้ะ ก่อนที่ฝนจะตก วันนี้เราก็กะว่าจะต้อง เกลี่ยหญ้าให้เสร็จภายในวันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เราก็จะทำการอัดหญ้ากันอีกรอบหนึ่ง กว่าจะเสร็จกระบวนการก็อะไรกันตอนอยู่นะ ดูท้องฟ้าสิ แดดเปรี้ยงมากเลยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เราตัดหญ้าเอาไว้ อันนี้เราก็เกลี่ยไปรอบนึงแล้ว มันก็ น่าจะแห้งแล้วล่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการตัดหญ้าเอาไว้ พูดถึงมีเครื่องจักรตัวดีมันก็ดีเหมือนกันเนาะ มันก็ทำให้ ทำงานเสร็จเร็วขึ้นอะ เสร็จละ ตอนนี้เราก็จะไปต่อกันตรงข้างหน้า พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านของเราเท่าไหร่นะ บ้านเราอยู่ข้างหน้าเรา ไปจ้ะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน ตรงข้างหน้าเรา ตรงโน้นน่ะมีบ่อปลาอยู่นะ ว่าจะเดินพาท่านผู้ชมไป ส่องเห็ดตรงโน้นกัน ตรงนี้เลยจ้า โอ้ย ตรงนี้ก็อยู่ใกล้บ้านหน่อย ตรงนี้ก็จะมีแต่ต้นแอปเปิลเต็มเลย เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินลงไปตรงบ่อปลา ตรงบริเวณนี้อยู่ใกล้ๆบ่อปลา เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปแถวนั้นกัน แล้วก็ว่าจะแวะไปดูเห็ดด้วย พอดีถือตะกร้าเห็ดมาด้วย ตอนนี้ยังเพิ่งสิบโมงครึ่งเองเนาะ ก็ยังพอมีเวลา เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ลูกพี่ก็จะไปต่อข้างหน้านู่น เดี๋ยวเราก็จะไปตรงข้างล่างกัน ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านเนาะ เราสามารถเดินกลับบ้านได้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจ้ะ เราก็จะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง อากาศดี น่ามาโรนเล่น ปกติเป็นคนแพ้เกสรดอกไม้นะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่แพ้เลย ก็งงเหมือนกัน การทำคอนเทนต์ทางด้านการเกษตรเราก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นความเป็นธรรมชาติเนาะ มันก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรที่น่าตื่นเต้น เราก็พยายามผสมผสานให้ชมความเป็นธรรมชาติ น้ำขุ่นจังเลย เดินลัดเลาะมาตรงนี้ไม่ใช่หรอก จะลองเข้าไปดูตรงป่าว่ามีเห็ดหรือเปล่า เคยมาเดินอยู่ แต่ว่ายังไม่เคยมาเก็บเห็ด ก็ไม่รู้นะจะมีหรือเปล่า ต้องไปลุ้น น้ำขุ่น มองไม่เห็นตัวปลา บรรยากาศดีมาก ตามกันมาจ้ะท่านผู้ชม ช่วงหน้าร้อนคือยุงก็เยอะ เห็ดป่าก็เยอะนะ เดี๋ยวเราจะไม่กลับทางเดิมนะ เราจะเดินทะลุขึ้นไปข้างบนเลย ข้างบนมีถนนตัดผ่าน นี่ไง เราเดินทะลุออกมา ช่วงนี้เห็ดสีขาวกำลังเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะ ปกติแล้วเห็ดพวกเห็ดสีขาวนี่จะไม่ค่อยเก็บ ยิ่งเห็นข่าวในแอปต่อๆด้วย เราก็ยิ่งไม่กล้าเก็บเลย ยิ่งดอกสีขาวๆเนี่ย บ้านหลังขาวๆนู่นบ้านเราเอง นะ อยู่ไม่ไกลจากตรงนี้เลย เดี๋ยวเราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีก จะผอมก็ช่วงนี้แหละ เห็ดหนังไก่ โอ้ โอ้ย เห็ดหนังไก่เป็นเห็ดที่ค่อนข้างจะเปราะบางมาก มันกำลังขึ้นเต็มเลยช่วงนี้ แต่ว่าดอกอ่อนๆเนี่ยแหละอร่อย อันที่จริงเขาก็ให้กินดอกอ่อนๆนี่แหละเห็ดหนังไก่อะ ฝนมันไม่ตกเนาะมันก็อาจจะดูแบบแห้งๆ เห็ดหนังไก่เนี่ยเป็นเห็ดที่ เวลามันโตเต็มที่ได้ดอกใหญ่มากๆเลยนะ ดู ตัวทากทำร้ายจิตใจมาก แต่แล้วเราก็มานั่งเล็มจ้ะ เห็ดมันปูหายากจ้ะ ช่วงนี้เห็ดหนังไก่น่าจะหาง่ายกว่านะ เห็นกำลังมาเต็มเลย แต่เห็ดหนังไก่ทำความสะอาดยากมากๆเลย ปัดก็ไม่ออกหรอก เอาไปล้างอย่างเดียว บลูเบอร์รี่ฝั่งนี้ลูกแค่เนี้ย โอ้โห กว่าจะได้แต่ละเม็ด <laughs> โอเคเนี่ย สีขาวซีดจัง นี่คือเห็ดมันปูนะ สามดอกนี้คือรอดจากตัวทากจ้ะ อือหือ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมาก เป็นเห็ดน้ำหมากที่ไม่รอดจากตัวทาก เรียบร้อย เก็บเห็ดวันนี้ทำใจมาแล้วล่ะ ว่าเราจะได้เห็ดที่ ประมาณนี้แหละ ฝนไม่ตกเห็ดโตไม่ทัน ได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์ วิ่งเข้ามาในป่า อุ้ยยุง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  ยุงกัด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดอกตะมุตะมิ อุ้ย แม่นานๆจะเจอสักที อ่า เก็บไป สีซีดเชียว ช่วงนี้ก็พยายามจะลงคลิปสลับกันไปบ้างเนาะ ลงแต่คลิปเก็บเห็ดก็ กลัวท่านผู้ชมจะเบื่อ ก็สลับกับทางด้านการเกษตรไปแล้วกันเนาะ ลงคลิปเก็บเห็ดนี่มันทำให้รายได้เราก็ตุ้นมาเยอะเลยนะ ตัดเลย พอดูท่าน่าจะไม่เห็ดหนังไก่ อ่าจริงด้วย รู้ไหมผ่านกดมาได้เพราะคลิปเก็บเห็ดเลยนะ เพราะคลิปเก็บเห็ดนี่แหละทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการถ่ายทำคลิป เมื่อกี้เดินผ่านไปแล้วนะ มองไม่เห็น โอ้โห ตัวทาก ตั้งใจว่าจะมาเดินสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็จะกลับแล้ว โอ้ย ขาอวบแน่นดีจังเลย ดอกเล็กๆก็เก็บไปก่อนจ้ะ เก็บเห็ดวันนี้ไม่มันเลยอะ เพราะเห็ดมันกระจัดกระจายไปทั่วเลย มันไม่เกาะกลุ่มกันเนาะ ตอนนี้เดินไปเดินมาก็เริ่มจะร้อนแล้วนะ อุตส่าห์ใส่เสื้อแขนยาวมากันยุง แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วจ้ะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินหนีคนตัดไม้มาจ้ะ ก็ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะอยู่ตรงเนี้ย อันนี้ตั้งกล้องไกลหน่อยนะ อาจจะไม่ค่อยเห็น กว่าจะหาที่ตั้งกล้องได้ เดินไปเดินมาร้อนจ้ะ ถอดเสื้อไปละ แล้วก็ฉีดยากันยุง กลิ่นยากันยุงเต็มแขนเลย ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดของเรา ดูบลูเบอร์รี่สิ มีแต่ลูกเล็กๆทั้งนั้นเลย เก็บเห็ดดีกว่า เก็บบลูเบอร์รี่ไม่มันหรอก ลูกมันเล็กเกินไป เก็บเห็ดมันปูมันกว่าจะ ยุงจะยุง เห็นอยู่ตรงไหนนะ อุ้ย อุ้ย มันขึ้นแบบว่าไม่ได้เกาะกลุ่มกันเนาะ กระจัดกระจายไป อ่ะ ไป โอ้ย โอ้เป็นเห็ดที่รอดจากตัวทากได้อย่างไรเนี่ย กินได้